ก้าวเข้าไม่ได้ครับทำวิ่งอย่างเดียว
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับเมตรกว่าครับ
เหรอเมตรกว่า
เก้าครับปกติการจะหนึ่งเมตรนะครับบางช่วงเข้าไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าจะเอาเรือเดี๋ยวผมติดต่อเรือนี้ผมให้ ไม่เชื่อหรอก พี อาร์ แล้วตักตา
เก็บสีแล้วนะสีมันเปลี่ยนไปได้
สี่โมง สี่โมงเหรอ จริงๆไม่รู้ ไอ้บ้า
ใช่ ปิดพุดเลยสิบเลย
ฟ้าไม่ได้ฉันพูด
ใส่ใส่ใส่ตั้งก่อนก็ได้เผื่อเวลาก็จะได้เอาเอาไปใช้
ไม่อะ
เดี๋ยวไปถึงบ้าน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 
เฮ้ยเราถูกลากจูงอ่ะ
อุ้ยมีเหี้ยอะไรพายแม่แต่มาเฉย
สกปรกอ่ะ แม่เขาก็สะอาด
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นสิ่งแวดล้อมไปแล้วเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้ประสิทธิภาพแบบพี่เก่ง
มันต้อง
ยังออกมาช่วยเหลือชาวบ้านกันตอนนี้ มา survey กันวันนี้
ขอบคุณมากนะครับ
เออไปเถอะ
บ๊ายบาย
ได้ไหมอ่ะ
กลับมา หารถกัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย